คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงร่ำรวยมีอิสรภาพมีความสุข ในชีวิต ในขณะที่คนส่วนใหญ่ยังติดอยู่กับวงจรเดิม หาทำงานหนักแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหตุผลไม่ใช่เพราะโชค หรือฐานะทางบ้านแต่มันคือ วิธีคิด ครับเพราะคนที่อยู่ใน 1% ของโลกนี้เขาคิดไม่เหมือนกับคนอีก 99% และวันนี้ผมจะพาคุณไปเรียนรู้วิธีคิดแบบนั้น ถ้าคุณเข้าใจและเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้สิ่งที่คุณไม่มีในวันนี้อาจกลายเป็นของคุณในวันข้างหน้าก็ได้ครับ นี่คือการอธิบายข้อที่ 1 คน 1% คิดในระยะยาวส่วนคน 99% คิดแค่วันนี้แบบละเอียด พร้อมตัวอย่างประกอบเพื่อให้เนื้อหามีความยาวเหมาะสำหรับวิดีโอ คน 1% คิดในระยะยาวส่วนคน 99% คิดแค่วันนี้ หนึ่งในความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุด ระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จระดับสูงกับคนทั่วไปคือ วิธีคิดเรื่องเวลา ครับคนทั่วไปส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตแบบวันต่อวันสนใจแค่วันนี้ว่า จะกินอะไรจะพักผ่อน ยังไงจะได้เงินเมื่อไหร่ หรือจะสนุกแค่ไหนแต่คน 1% เขาจะมองไปไกลกว่านั้น เขาคิดถึงอีก1 ปี 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้า และทุกการตัดสินใจในวันนี้จะต้องตอบโจทย์เป้าหมาย ในอนาคต ลองนึกภาพดูนะครับคนสองคนที่ทำงานได้เงินเดือนเท่ากัน คนแรกใช้เงินทุกบาทกับความสุข ในวันนี้ซื้อของแบรนด์เนม กินอาหารหรูดูหนัง เล่นเกม ใช้ชีวิตเต็มที่อีกคนหนึ่งกลับเลือกกันเงินไว้และลงทุน อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองซื้อหุ้นซื้อกองทุน หรือเรียนทักษะใหม่ๆ เพื่ออนาคตที่ดีกว่าอีก 5 ปีผ่านไปคนแรก ยังทำงานที่เดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่คนที่สองอาจมีรายได้หลายทางมีอิสรภาพทางเวลาและมีโอกาสเลือกชีวิตได้มากขึ้น นี่คือพลังของการคิดระยะยาวครับ คนที่อยู่ใน 1% ของโลกเขารู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจที่ดีเพียงครั้งเดียว แต่มันคือผลรวมของการตัดสินใจเล็กๆ ซ้ำๆทุกวันคน 99% จะถามว่า ฉันจะได้อะไรตอนนี้ แต่คน 1% จะถามว่า ฉันทำสิ่งนี้แล้ว ในระยะยาวฉันจะได้อะไร เขาไม่ได้มองเพียงแค่กำไรระยะสั้นแต่มองถึงความมั่นคงความยั่งยืน และผลกระทบในอนาคต อีกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือเรื่องการดูแลสุขภาพคนส่วนใหญ่จะคิดแค่ว่า วันนี้ฉันหิว วันนี้ฉันเหนื่อย ไม่อยากออกกำลังกาย เขากินตามใจพักผ่อนน้อยใช้ร่างกายแบบไม่คิดอะไรแต่คน 1% เขาคิดว่า ถ้าฉันไม่ดูแลสุขภาพวันนี้อีก10 ปีฉันจะป่วยจะเสียค่าใช้จ่ายและสูญเสียเวลา เขายอมตื่นเช้ายอมออกกำลังกายยอมงดของหวาน เพราะเขารู้ว่าอนาคตจะสบายกว่าคนอื่นหลายเท่า สิ่งที่สำคัญคือการคิดระยะยาวไม่ใช่แค่เรื่องการเงิน หรือสุขภาพแต่มันเกี่ยวข้องกับทุกมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์การงาน การใช้เวลาหรือแม้แต่การวางแผนครอบครัวคน 1% จะไม่หลงอยู่กับความสุขชั่วคราว แต่จะเลือกเส้นทางที่ดูอาจเหนื่อยในวันนี้แต่พาไปถึงจุดที่ดีขึ้นในอนาคต ความแตกต่างจึงไม่ใช่เพราะใครฉลาดกว่าใครมีโอกาสมากกว่าแต่คือใครมองไกลกว่ากัน คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้วิ่งเร็วในวันเดียวแต่เขาวางแผนและวิ่งอย่างต่อเนื่องทุกวันในทางที่ถูกต้อง หากวันนี้คุณยังไม่ได้เป็นคนที่มีเงินเยอะมีชื่อเสียง หรือมีอิสรภาพ ไม่เป็นไรครับ แค่คุณเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดมองให้ไกลขึ้น และวางแผนระยะยาวคุณก็เริ่มเดินเข้าสู่เส้นทางของคน 1% แล้วครับ เพราะสิ่งที่คุณปลูกวันนี้แม้จะยังไม่ออกดอกผลในทันทีแต่มันจะเติบโตและกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงในวันข้างหน้า คน 1% โฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ส่วนคน 99% โฟกัสสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ อีกหนึ่งความแตกต่างที่เห็นได้ชัดมากระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จระดับสูงกับคนทั่วไป ก็คือทิศทางของความสนใจ ครับคนส่วนใหญ่มักใช้พลังงานทางจิตใจไปกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมไม่ว่าจะเป็นข่าวร้ายเศรษฐกิจตกต่ำการเมืองแย่เจ้านายไม่แฟร์เพื่อนร่วมงานไม่ดีหรือแม้แต่โชคชะตาพวกเขาหมดพลังไปกับการบ่นฟูมฟายหรือโทษสิ่งภายนอก โดยที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย ในทางตรงกันข้ามคน 1% เขามีจุดโฟกัสที่ชัดเจนครับพวกเขาเลือกใส่พลังลงไปกับสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้เท่านั้น เช่นการพัฒนาความสามารถการบริหารเวลาการจัดการอารมณ์การสร้างนิสัยดีๆ และการตัดสินใจของตัวเองพวกเขารู้ว่าต่อให้โลกภายนอกจะปั่นป่วนแค่ไหนสิ่งเดียวที่ควบคุมได้จริงคือ ตัวเราเอง ยกตัวอย่างง่ายๆครับสมมุติคุณทำธุรกิจแล้ววันหนึ่งเศรษฐกิจ เริ่มแย่คน 99% จะเริ่มบ่นว่า เศรษฐกิจไม่ดีเลยขายอะไรก็ไม่ได้ แล้วก็หยุดนิ่งท้อแท้ปล่อยให้ทุกอย่างพังไปเฉยๆแต่คน 1% จะถามทันทีว่า มีวิธีไหนที่เราจะปรับตัวได้บ้าง เราจะเพิ่มคุณค่าให้สินค้าหรือบริการยังไง หรือจะหาตลาดใหม่ได้จากที่ไหน พวกเขาไม่เสียเวลากับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้แต่รีบปรับสิ่งที่เปลี่ยนได้ในทันที อีกตัวอย่างคือเรื่องการจัดการอารมณ์คนทั่วไปมักจะบอกว่า ฉันอารมณ์เสียเพราะเขาพูดแบบนั้น หรือฉันเครียดเพราะโดนด่าซึ่งคือการปล่อยให้อารมณ์ของตัวเองอยู่ภายใต้การควบคุมของคนอื่น แต่คน 1% เขาจะเลือกจัดการอารมณ์ตัวเอง พวกเขาอาจจะโกรธเสียใจหรือเครียดได้เหมือนกันแต่พวกเขาจะไม่ปล่อยให้อารมณ์นั้นอยู่กับตัวเองนานเกินไปเขารู้ว่าการควบคุมอารมณ์คือพลังของผู้นำและคือกุญแจของความสำเร็จ ในชีวิตประจำวันคน 99% อาจจัวแต่คิดว่า ทำไมเขาไม่ช่วยเรา ทำไมเราไม่มีโชคเหมือนคนอื่น หรือทำไมชีวิตเราลำบากขนาดนี้ แต่คน 1% กลับคิดว่า วันนี้ฉันทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น ฉันจะหยุดนิสัยเสียของตัวเองยังไง หรือฉันจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงยังไงจากจุดที่ยืนอยู่ตอนนี้ สิ่งที่คุณควบคุมได้จริงๆ มีไม่กี่อย่างครับ แต่ถ้าคุณโฟกัส ให้ถูกจุดคุณจะเปลี่ยนชีวิตได้อย่างมหาศาล คุณควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้คุณควบคุมความคิดของตัวเองได้คุณควบคุมการตัดสินใจของตัวเองได้และคุณควบคุมทัศนคติของตัวเองได้นี่แหละคืออาวุธของคน 1% เขาไม่เสียเวลาเปรียบเทียบไม่เสียเวลาโทษโชคชะตาเขาเอาเวลานั้นไปใช้ในการลงมือเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ทำได้ทันที เมื่อคุณเริ่มหันกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ในอำนาจของคุณทุกวันของคุณจะเต็มไปด้วยพลัง เพราะคุณจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันสามารถกำหนดชีวิตตัวเองได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพและความสำเร็จที่แท้จริงครับ 3 คน 1% เลือกลงทุนในตัวเองก่อน ส่วนคน 99% เลือกใช้เงินกับความพึงพอใจระยะสั้น คนส่วนใหญ่มักใช้เงินและเวลาไปกับสิ่งที่ให้ความสุขทันที เช่น การช้อปปิ้งท่องเที่ยวกินอาหารแพงหรือของใช้ที่ไม่จำเป็นเพราะพวกเขาต้องการคลายเครียดหาความสุขชั่วคราว แต่คน 1% จะมองต่างออกไปพอพวกเขาเลือกใช้เงินและเวลาเพื่อพัฒนาทักษะความรู้และจิตใจของตัวเอง พวกเขารู้ว่าการอ่านหนังสือดีๆ การเรียนรู้ออนไลน์ การเข้าร่วมสัมมนาหรือการหาโค้ชดีๆ มาช่วยพัฒนาคือการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนมหาศาลในอนาคต เพราะไม่มีอะไร ให้ผลตอบแทนได้เท่ากับตัวเราที่เก่งขึ้นเข้าใจโลกมากขึ้น และมีศักยภาพมากขึ้น คน 99% มองแค่ ราคาของสิ่งนั้นแต่คน 1% มองคุณค่าระยะยาวของมัน พวกเขายอมจ่ายแพงเพื่อพัฒนาเพราะรู้ว่าผลลัพธ์ที่ได้จะกลับคืนมาทวีคูณในภายหลัง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาทิ้งห่างคนทั่วไปมากขึ้น เรื่อยๆ โดยที่อีกฝ่ายยังไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ 4 คน 1% กล้าคิดต่างและลงมือก่อน ส่วนคน 99% รอให้คนอื่นทำก่อนแล้วค่อยตาม คนส่วนใหญ่จะรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้ทำตามสิ่งที่คนอื่น ทำหรือเมื่อมีใครบางคนพิสูจน์แล้วว่าสิ่งนั้น ได้ผลจริง พวกเขาจะรอดูรอให้แน่ใจแล้ว ค่อยลงมือแต่ปัญหาคือเมื่อถึงเวลานั้น โอกาสดีๆก็มักจะไม่เหลือแล้ว ในทางกลับกันคน 1% กล้าคิดต่างกล้าทำสิ่งที่ไม่มีใครทำและกล้าเริ่มแม้จะยังไม่มีใครรับประกันความสำเร็จ เพราะพวกเขาเชื่อในวิสัยทัศน์ของตัวเองพวกเขาเข้าใจว่าผู้ริเริ่มมักเป็นผู้นำ และผลลัพธ์มหาศาลมักตกเป็นของคนที่ลงมือก่อนเสมอคน 1% ไม่รอคำอนุมัติจากโลกแต่เลือกสร้างเส้นทางของตัวเองในขณะที่คน 99% มักมัวแต่รอความมั่นใจความสมบูรณ์แบบหรือแรงสนับสนุน ซึ่งบางครั้งสิ่งเหล่านั้น ไม่มีวันมาถึงคนที่ประสบความสำเร็จ จึงไม่ใช่คนที่รอแต่คือคนที่เริ่มต้นทันทีแม้ยังไม่แน่ใจว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรพวกเขาเรียนรู้จากความล้มเหลวปรับปรุงจากประสบการณ์และใช้ความแตกต่างเป็นพลังในการสร้างโอกาสที่ไม่มีใครกล้าไขว่คว้า 5 คน 1% คิดแบบเจ้าของส่วนคน 99% คิดแบบลูกจ้าง ความคิดแบบเจ้าของคือการมองเห็นภาพรวมคิดถึงผลระยะยาว และรับผิดชอบในทุกการกระทำของตัวเองไม่ว่าจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจคน 1% จะไม่คิดแค่ว่าหน้าที่ฉันคืออะไร แต่จะคิดว่าฉันจะทำอย่างไรให้งานนี้สำเร็จที่สุด พวกเขาใส่ใจในผลลัพธ์เหมือนเป็นของตัวเองมองหาวิธีปรับปรุงสิ่งต่างๆ และพร้อมรับความเสี่ยงเพื่อแลกกับโอกาสใหม่ๆ ส่วนคน 99% จะคิดแค่ให้พ้นวันพ้นงานคิดแค่เงินเดือนคิดว่าถ้าไม่ใช่งานตัวเองก็ไม่ต้องสนใจและโทษคนอื่นเมื่อเกิดปัญหาความแตกต่างนี้ ทำให้คน 1% เติบโตเร็วกว่าเพราะพวกเขาพร้อมจะเป็นผู้นำพร้อมรับผิดชอบและสร้างคุณค่าให้กับสิ่งที่ทำในทุกๆวันคนคิดแบบเจ้าของจะมองตัวเองเป็นผู้สร้างชีวิตไม่ใช่ผู้รอคอยคำสั่ง และนั่นคือสิ่งที่พาเขาไปอยู่จุดที่สูงกว่าคนส่วนใหญ่เสมอ 6. คน 1% ให้คุณค่ากับเวลาส่วนคน 99% ให้คุณค่ากับความบันเทิง เวลาเป็นทรัพยากรที่เท่าเทียมกันที่สุดในโลกทุกคนมีวันและ 24 ชั่วโมงแต่สิ่งที่ต่างกันคือเราใช้เวลาไปกับอะไรคน 99% มักใช้เวลาว่างไปกับความบันเทิงเช่นดูซีรีส์เล่นโซเชียลเล่นเกม หรือเที่ยวเล่นเพราะมันช่วยให้รู้สึกดีทันที โดยไม่ต้องใช้ความพยายามในขณะที่คน 1% จะระวังอย่างมากกับการใช้เวลาพวกเขาเลือกทำสิ่งที่พัฒนาตัวเองเช่นการอ่านหนังสือฝึกทักษะใหม่ สร้างผลงาน หรือวางแผนชีวิต เพราะรู้ว่าเวลาที่ผ่านไปคือโอกาสที่ไม่อาจย้อนกลับมาได้คน 1% ใช้เวลาสร้างอนาคตในขณะที่คน 99% ใช้เวลาเพื่อหลบหนีจากปัจจุบันความแตกต่างนี้เองที่ค่อยๆขยายระยะห่างระหว่างคนทั้งสองกลุ่ม และทำให้คนบางคนไปไกลจนไม่มีใครตามทันทั้งหมดนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาแต่อยู่ที่การเลือกใช้เวลาทุกวันอย่างมีคุณค่าหรือไม่ต่างหาก 7 คน 1% มองความล้มเหลวเป็นครูส่วนคน 99% มองความล้มเหลวเป็นจุดจบ เวลาล้มเหลวคนส่วนใหญ่จะรู้สึกท้อแท้เสียใจ และมักจะเลิกพยายามเพราะเชื่อว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่เหมาะหรือไม่มีทางสำเร็จ พวกเขามองความผิดพลาดเป็นเครื่องพิสูจน์ความล้มเหลวของตัวตนแต่คน 1% กลับมองความล้มเหลวต่างออกไปโดยสิ้นเชิง พวกเขาเห็นมันเป็นบทเรียน เป็นโอกาสในการเรียนรู้ และเป็นขั้นตอนหนึ่งของความสำเร็จ พวกเขาเข้าใจว่าไม่มีใครประสบความสำเร็จครั้งแรกและทุกคนต้องผ่านความผิดพลาดทั้งนั้น คน 1% จะไม่ถามว่า ทำไมฉันถึงพลาด แต่จะถามว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง พวกเขาใช้ความล้มเหลวในการขัดเกลา หาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้นและพร้อมมากขึ้นสำหรับครั้งต่อไปในขณะที่คน 99% มักหยุดเดินเมื่อเจออุปสรรคคน 1% จะเดินต่ออย่างเข้าใจว่าทุกความเจ็บปวดคือบันได ที่นำพาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ 8 คน 1% สร้างวินัยก่อนแรงจูงใจ ส่วนคน 99% รอแรงบันดาลใจก่อนค่อยลงมือ คนส่วนใหญ่จะเริ่มทำบางสิ่งก็ต่อเมื่อรู้สึกมีแรงฮึด หรือมีอารมณ์ร่วมเช่น อยากออกกำลังกายแค่ตอนดูคลิปสร้างแรงบันดาลใจหรืออยากเริ่มทำงานใหม่ๆ แค่ช่วงที่มีกำลังใจเต็มเปี่ยมแต่เมื่อแรงเหล่านั้นหมดลงพวกเขาก็หยุดทันทีเพราะพึ่งพาอารมณ์ในการลงมือทำในทางกลับกันคน 1% ไม่รอให้รู้สึกอยากก่อนแต่สอร้าง วินัย ให้เป็นนิสัยแทนพวกเขารู้ว่าความสำเร็จ ไม่ได้มาจากวันที่มีไฟ แต่อยู่ที่การทำอย่างต่อเนื่องแม้ ในวันที่ไม่อยากทำเลยก็ตามพวกเขากำหนดเวลาตื่นนอนทำงานออกกำลังกาย หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ เป็นกิจวัตร และทำตามนั้นทุกวันไม่ว่าอารมณ์จะเป็นยังไง เพราะรู้ว่าวินัยคือสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ได้จริงในระยะยาวต่างจากแรงบันดาลใจ ที่มาเร็วและไปเร็วการเปลี่ยนชีวิตจึงไม่ใช่เรื่องของอารมณ์แต่เป็นเรื่องของวินัย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คน 1% เดินไปถึงเป้าหมาย ในขณะที่อีก 99% ยังคงรอวันฟ้าผ่าแห่งแรงบันดาลใจอยู่เสมอ 9. คน 1% ลงมือทำทันที ส่วนคน 99% คิดเยอะจนกลัวที่จะเริ่ม คนส่วนใหญ่มักมีความคิดดีๆ หรือเป้าหมายที่อยากจะทำแต่พวกเขาจะคิดเยอะเกินไปจนกลัวความล้มเหลว หรือกลัวว่าจะไม่พร้อมพวกเขาจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าล้มเหลวจะทำยังไง ถ้าคนไม่เห็นค่าหลัก หรือ ถ้าไม่มีทรัพยากรพอจะทำได้หรือเปล่า การคิดเยอะทำให้พวกเขาไม่กล้าลงมือทำ ซึ่งจะกลายเป็นการสูญเสียโอกาสอย่างมาก ในทางกลับกันคน 1% จะไม่ให้ความกลัวมาหยุดพวกเขา พวกเขารู้ว่าไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก ดังนั้นพวกเขาจะลงมือทำทันทีแม้จะมีข้อสงสัย หรือความไม่พร้อมในบางเรื่องพวกเขามักจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ แล้วค่อยๆ ปรับปรุง และพัฒนาไปในระหว่างทางพวกเขารู้ว่าการลงมือทำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและเมื่อได้เริ่มต้นแล้ว จะสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์และก้าวไปข้างหน้าได้มากขึ้นความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงแต่เป็นเครื่องเตือนให้รู้ว่า เรากำลังก้าวออกจากเขตความปลอดภัยและเติบโตขึ้น 10 คน 1% ให้ความสำคัญกับสุขภาพก่อนความสำเร็จ ส่วนคน 99% มักละเลยสุขภาพเพื่อทำงานหนัก คนส่วนใหญ่มักคิดว่าความสำเร็จจะมาพร้อมกับการทำงานหนัก และทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานหรือธุรกิจ จนลืมดูแลสุขภาพพวกเขามักจะไม่สนใจเรื่องการพักผ่อนการออกกำลังกายหรือการดูแลจิตใจ เพราะคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องรองที่สามารถทำเมื่อมีเวลาว่างแต่คน 1% จะเห็นว่าการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญยอที่สุด พวกเขารู้ว่า หากร่างกายและจิตใจไม่แข็งแรงพวกเขาก็จะไม่สามารถทำงานได้เต็มที่หรือประสบความสำเร็จ ในระยะยาวได้การนอนหลับ ให้เพียงพอการออกกำลังกายสม่ำเสมอ และการรับประทานอาหารที่ดีจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและสมองทำงาน นอนได้เต็มประสิทธิภาพคน 1% มองสุขภาพเป็นการลงทุนที่ดีที่สุด เพราะรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับความสุขและสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่การทำงานจนล้มป่วยหรือเครียดจนไม่สามารถเพลิดเพลินกับชีวิตได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจในการคิด และทำในแบบที่คน 1% คิดเพื่อจะได้มีชีวิตที่แตกต่าง และประสบความสำเร็จในแบบของตัวเองครับ อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการลงมือทำในทุกวัน สร้างวินัยให้กับตัวเอง และเชื่อมั่นในเส้นทางที่เลือกขอให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจครับ หากชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่จะมาถึงในครั้งหน้าขอบคุณครับ